บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ น้องพิมพ์พิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมโสพลเพชรสว่างครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้สองคนนะคะเรา
สองคนก็สู้ คนเดียวก็สู้สู้มาแล้ว
<laughs> ค่ะ นะคะบอกว่า
ขอให้ใจสู้สักอย่างไง
นะคะ
ผมถึงชอบเพลงของเจนเจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องสู้ถึงจะชนะ การทำอะไรทุกอย่างถ้าไม่สู้แล้วก็ไม่มีทางที่จะชนะได้
นะคะ
นะครับการจะสู้ให้ชนะได้มันก็ต้อง
แต่บางคนสู้
อย่างที่พระท่านสอนแหละต้องอดทนต้องเพียรพยายามนะครับ
ค่ะ ก็หลายๆคนสู้นะ
เออ
แต่บางมีบางคนสู้ในทางที่ผิดก็มี
ครับ วันนี้มีปัญหาข้อกฎหมายถามมาไอ้เรื่องนี้หายไปนานแล้วเพิ่งมาโผล่
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ขายฝาก
ค่ะ เป็นไงคะอาจารย์
นะครับ คือขายฝากนี่เป็นเรื่องที่ ของเขาตอนไปกู้เงินกันเนี่ยเขาบอกไอ้พาไปจดจำนอง ชาวบ้านก็คิดว่าจำนองก็ไป แต่ถึงเวลาไปถึงเจ้าหน้าที่เขานี่ เจ้าพนักงานที่ดิน กับพวกเจ้าหนี้อาจจะรู้กัน แทนที่จะเป็น จดจำนองเป็นขายฝาก
ค่ะ
ขายฝากหมายความอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ สมมติเราเอามีที่ดินเราไปขายฝากไว้ แสนหนึ่ง กำหนดต้องไถ่คืนภายในหนึ่งปี ถ้าหากเราถึงหนึ่งปีเราไม่ไถ่คืนที่ดินจะตกเป็นของเขาทันที นะครับแต่ถ้าจำนอง เขาจะยึดเลยไม่ได้ต้องฟ้องศาล แล้วก็เอาเอาไปขายทอดตลาด เอาเงินมาใช้หนี้เขามันต่างกันตรงนี้ ซึ่งอันนี้แต่ก่อนจะมีนะครับพวกนายทุนพวกเนี่ยมีที่ดินที่นาดีๆมาจำมาจดขายฝากไว้ พอเขาจะถ่ายคืนวิ่งหนีก็มี แต่กรณีอย่างนี้นี่ อ้างว่าไม่รู้ นะครับเป็นคนแก่แม่แก่แล้วไป ซึ่งถ้าความจริงก็ถึงนึกถึงคำโบราณคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนกลับบ้านได้ มันต้องดูสัญญาเนี่ยจำนอง หรือว่าขายหรือว่าขายฝาก เขาจะเขียนไว้
ค่ะ
นะครับทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ ไอ้เจ้าหนี้ไปบอกแล้วอาจจะมีทิป ใต้โต๊ะให้รางวัลสองพันสามพัน บอกขายฝากนะครับอันนี้ก็พิมพ์ตามเจ้าหนี้
ค่ะ
มาถึงกับป้ามาเซ็น
เซ็นเลย
นี่ก็เซ็นโดยที่ก็ไม่รู้ต้องการได้เงิน เพราะงั้นไอ้ตรงนี้ก็พอถึงเวลาครบผ่าน
อืมค่ะอาจารย์
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ในข้อกฎหมายเมื่อพ้นกำหนดเสร็จแล้วทันทีเลยอันนี้ก็
ที่ต้องหยิบมาเตือนนะ คือไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องอะไรเลย
ยาก
ค่ะ
จะไปบอกเขาไม่รู้ไม่ชี้นี่มัน
ได้ไหมคะ
มันมันเป็นเรื่องที่ สู้ไปเขาก็บอกคุณก็รู้
คือบอกเขาเรียกให้มาเซ็นไม่ได้อ่านเลย
ทีนี้สำคัญเจ้าหน้าที่ที่ดินนี่
ค่ะ
เวลาไปเสร็จไอ้พวกไอ้นายทุนมันก็เข้าไปหาเป็นพยานเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าจดจำนอง ก็ไม่กล้าพูดต้องบอกว่าขายฝาก
ค่ะ
เพราะตัวเองจดว่ามันเป็นขายฝาก
ขายฝาก
ทีนี้ศาลก็ต้องเชื่อตรงนี้และหลักฐานมันก็ขายฝากอันนี้ก็เป็นการเตือนท่านผู้ชมนะฮะรายนี้ เหตุเกิดขึ้นนี่
นี่คือ
ก็น่าสงสาร แต่ถ้ามีปัญหาอย่างนี้ ถ้าสมมติเราขายฝากจริง ถึงเวลาเรามีเงินจะแสนหนึ่งจะไปถ่ายจริง เขาหนีปิดบ้านหนีไปนู่นไปนี่นี่ เราจะทำยังไงอย่างครบวันนี้เนี่ยเราต้องไปแจ้งที่โรงพักก็ได้มีเงินแสนหนึ่ง เราจะเราขายฝากไว้แสนหนึ่งผมมีแล้วแสนหนึ่ง แต่เจ้าหนี้หนีไม่อยู่ให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นี่ประการที่หนึ่งหรือสองไปที่อำเภอก็ได้ นะครับ ก็จะเป็นหลักฐานหรือไม่ก็ไปที่เจ้าพนักงานบังคับคดีก็ได้ให้ทำบันทึกมาเป็นหลักฐานว่าเรามีเงินพร้อมนะครับไม่ใช่พูดแต่ปาก อย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องต่อศาลบอกว่าเรามีเงินจะไถ่ และเจ้าไอ้ไอ้เจ้าหนี้เนี่ยมันหนีผู้รับซื้อฝากหนีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เตือนกันไว้ แต่ก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิด
จริงๆก็ จริงก็มีเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
แต่ก่อนเยอะ
มีมีมีถามเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเอาเงินไปชำระเจ้าหนี้หอบเอกสารหนีไปแล้วปิดบ้านหนีไม่รับสายโทรศัพท์บ้างล่ะ
นะฮะ ครับ ครับ
ค่ะถึงเวลาก็บอกเอาเลยกำหนด พอเลยกำหนดก็ยึดที่เขาอะค่ะ
อ่า ก็ก็กฎหมายว่าเป็นของเขานี่เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราไปวางไปวางเงินไว้ก่อนแล้วก็ฟ้องศาลศาลก็เห็นว่าเออมีการเจ้าหนี้หนี
ค่ะ ค่ะ
เรามีเงินแล้วอย่างนี้ศาลฎีกาเคยพิพากษาไว้ให้ ไถ่คืนได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเตือนไว้ในเรื่องกันอยู่มันมีอีกเหตุหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของแหมมันฟังดูก็มันเรื่องเหตุนี้แล้วคุณ ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขาเล่าให้ฟังที่เขาถามมานะฮะ พ่อตายแล้วเหลือแต่แม่แม่ก็โอนที่ให้ลูกแล้ว ให้เฉยๆ โดยเสน่หาเนี่ย เกิดไม่เลี้ยงดู ทิ้งให้พ่อแม่ยากให้แม่นี่ยากจนอยู่
คือได้เงินไปแล้วแต่ไม่ดูแลพ่อแม่
ได้ที่ได้ทางไปแล้วไม่ดูแลเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นเหตุฟ้องเหตุเนรคุณได้กฎหมายเขาเขียนไว้ ในเรื่องขายฝากก็ได้เหตุเนรคุณผมเขียนไว้ในเล่มสีเหลืองนี่เป็นการเตือนไว้ เล่มกฎหมายคลายทุกข์ประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเหตุเนรคุณนี่หนึ่ง ทำร้ายร่างกายพ่อแม่ นะครับทำร้ายร่างกายผู้ให้การให้นี่โดยเสน่หาอาจไม่ให้ลูกก็ได้ให้คนอื่นก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่เลี้ยงดูหรือเขาทำร้ายร่างกาย หรือไม่ก็หมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงอย่างเช่นผมเคยฟ้องที่บุรีรัมย์เนี่ย ศาลพิพากษา เรียกคืนหมด
ค่ะ
ใช้คำว่าไอ้พ่อหมาหมา งอกทั้งข้างล่างขบวนไม่รู้ภาษาให้แล้วจะเอาคืน ซึ่งความจริงพ่อเนี่ยยกให้หมดแต่จะเอาขอสัก งานหนึ่งไปแบ่งให้หลาน ก็คือ
ลุงตัวเองอ่ะ
ลูกของ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งลูกพี่ชาย
ค่ะ
ไอ้นี่ก็คงเมาเหล้าโมโหก็ไปด่าพ่อคำนี้เป็นคำหมิ่นประมาท ก็ฟ้อง คืนได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนเราต้องยึดศีลธรรมพ่อแม่เลี้ยงดูเรามอบทรัพย์สินให้เราเนี่ยโอ้ยประเสริฐที่สุดแล้ว
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงดูท่าน ท่านจะด่าพ่อแม่ด่าลูกไม่ผิดแต่ลูกไปด่าพ่อแม่ไม่ได้ เหมือนกฎหมายเขาเขียนไว้ว่าพ่อแม่จะฟ้องลูกนี่ได้แต่ลูกจะฟ้องพ่อแม่ไม่ได้ทางสิทธิทางประมวลทางแพ่งนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายเขาเขียนไว้เขาเรียกว่าคดีอุทลุม
ค่ะ
ลูกจะฟ้องพ่อแม่ไม่ได้ ก็คือเอามาจากศีลธรรม
ค่ะ
ใช่ไหม
บางคนมาจะขอฟ้องแบ่งมรดกพ่อแม่แบ่งทรัพย์สินซึ่งพ่อแม่ก็ยังอยู่ก็มี
อันนี้ไม่ได้พ่อแม่จะให้ใครก็ได้บางคนก็จะมาบอกทำไม
ค่ะ ให้ไม่เท่ากันอ่ะ
พ่อแม่เนี่ยให้คนอื่นไม่ให้หนูหนูเป็นลูก
ค่ะ ค่ะ
ก็ของพ่อแม่ เขาจะให้ใครเป็นสิทธิของเขา ปากกาผมนี่เป็นของผมจะให้น้องพิมพ์ก็ได้จะให้โอเล่ก็ได้ให้ใครก็ได้ของผม
ค่ะ
แต่ถ้าผมตายเสร็จเนี่ยมันถึงจะเป็นมรดกถ้ายังไม่ตายไม่ใช่มรดกนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนเรียนกันไว้ ทีนี้ขัดเมื่อเช้าทั้งฟังข่าวทั้งอ่านข่าวแล้วก็เศร้าใจ
ค่ะ
มีสองเหตุเศร้าใจเศร้าใจอันหนึ่งก็คือว่า
มีหลายข่าว ค่ะ
เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี รักกับผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีรักกันชอบกันเกิดมีไอ้คนผู้ชายหนุ่มนี่อายุสิบสี่ปีมารักผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงคงจะติดยังดูยังสงสารคนอายุสิบสี่ปีที่รักกันมาก่อนคงได้เสียกันแล้วนะก็ไปเรียกตกลงกัน เรียกมาเจรจาหย่าศึกกัน
อืม
ผู้หญิงก็เลือกฝ่ายอายุยี่สิบสี่ปี
เลือกฝ่ายที่โตกว่า
อ่าไอ้ฝ่ายสิบสี่ปีนี่
ค่ะ
แค้น
ไม่ยอม
ก็ใช้มีดเรียบร้อยเลย
โมโห
ฟันทั้งฟันทั้งแทงทั้งสองคนตายเลย
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่ผมไม่เข้าใจว่าอายุเพียงสิบสี่ปีทำไม
ฟังแล้ว
ทำไมมีอารมณ์ทางเพศถึงก็ต้องไป เออ
การหึงหวงระดับแบบ
นะฮะมัน
น่ากลัวนะคะ
ไม่รู้นะมันหรือมันเป็นเพราะอะไรสมัยนี้ สมัยก่อนสิบ
หรือว่าเป็นเพราะเด็กขาดวุฒิภาวะหรือเปล่าคะอาจารย์
สิบสี่ปีสมัยก่อนสิบสี่ สิบห้าปีขอโทษนะผมก็เป็นเด็กยัง ก็แก้ผ้ากระโดดน้ำผู้หญิงก็แก้ผ้ากระโดดน้ำไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นเลยแต่ทำไมเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นอย่างนี้
สมัยนี้เด็กโตไวขึ้น
พ่อแม่มันจะเป็นเกี่ยวกับสื่อทั้งหลายหรือเปล่า
อาจจะมีการเข้าถึงสื่อนะคะสื่ออนาจารสื่อลามกได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญเด็กรุ่นใหม่เนี่ยโตไวนะคะโตไวกว่าปกติอาจจะเป็นเพราะอาหารนะคะ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ นั่นเอง ครับ อ่า เพราะงั้นพ่อแม่ต้องต้องผมว่าต้อง
สิ่งต่างๆ ค่ะ
ต้องแนะนำเหมือนแต่ก่อนเขาจะแนะนำ
ต้อง ต้องใกล้ชิดกว่านี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ต้องรักตนสงวนตัวต่างๆต้องสอน
ค่ะ
แล้วโบราณเขาบอกอย่าชิงสุกก่อนทามอย่างสิบสี่ปีนี่ยัง ยังไม่มีแต่ความใคร่
ยังเหลือเยอะ ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเลยกลายเป็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับเป็นอุทาหรณ์ที่ เออไอเรื่องตายก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไอเรื่องที่ทำไมถึง
ถึงมี
ขนาดสิบสี่ปีก็ถึงมี
ภาวะอารมณ์ขนาดนั้นนะ
ความสัมพันธ์ทางเพศอย่างนี้นะ
ค่ะ
นั่นก็เรื่องยังไม่ทำมาหากินอะไรไม่ได้ไม่มีรายได้อะไรต่างๆ
ค่ะแต่อีกข่าวนึงก็น่าหดหู่นะคะอาจารย์
ครับ
ในเรื่องค้ากามของคุณแม่
ครับ
ที่พาลูกสาวตัวเองเนี่ยไปบังคับให้ลูกสาวค้ากามอีกแล้ว
อืม
อืม
ผมก็อ่านนี่มันเป็นเรื่องของ
เจอไหมคะ ค่ะ
ตัวแม่ตัวเองเนี่ยไปเคยค้าเคยไป
คือ
พูดง่ายๆขายตัว
ค่ะ
เออติดยาบ้าไม่มีเงินก็ขายตัวติดยาบ้าพอลูกสาวก็มาด้วยตามมาก็เลยต้องเลย
ค่ะ
ก็เลยบังคับให้ลูกสาวนี่ขายตัวด้วยเพราะได้เงินเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ยาบ้ากินก็เลยกลายเป็นติดยาบ้าทั้งหมด
คือลูกก็เลียนแบบแม่เป็นตัวอย่างแล้วก็กินยาบ้าด้วยเสพด้วย
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็ขายด้วยพฤติกรรมแบบนี้มันมันไม่น่ามีอยู่ในสังคมแล้วนะคะอาจารย์
ซึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับไอ้ยาบ้าเนี่ยเป็นตัวอันตรายมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันคนต่างชาติที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นพม่งพม่า นะครับเอามาขายราคาถูกๆต้นทุนถูกกำไรมาก ทั้งที่ตำรวจพยายามจับ ผมจะนึกถึงตำรวจคนหนึ่งที่เกษียณราชการไปแล้วอดีตผบตรเนี่ย พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามพงศ์เนี่ย ท่านเพียวพันธ์นี่ มีเครื่องมือพิเศษแล้วก็มีสายในการที่ติดต่อไอ้จับได้ใหญ่ๆท่านมีส่วนช่วย
ค่ะ
เพราะงั้นผมก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับถ้ารู้เบาะแสท่านบอกมา ส่งแฟกซ์มานี่แหละศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง หก แต่อย่าไม่ต้องลงชื่อก็ได้แต่บอกรายละเอียดว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเขาทำพฤติกรรมต่างๆ ไปขายให้ใครอย่างไรไปพักยาที่ไหนอย่างไร เหมือนอย่างแต่ก่อนมีคนหนึ่งที่แท็กซี่นะครับนั่งรถด้วยกันเขาก็บอกผมก็ส่งให้ท่านเฉลิมไปก่อนท่านก็สั่งไปก็ไปเตรียมตามจับได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เราต้องช่วยในสังคมต้องช่วยกัน อย่างกรณีแม่ค้ายาบ้านี่
ค่ะ
แล้วบังคับลูกขายกามเนี่ยบังคับก็ผิดนะ
ลูกเต็มใจก็ผิดไหมคะถ้าพากันไปอย่างนี้ ทั้งคู่อะค่ะอาจารย์
ผิด อันนี้ฟังดูบังคับ
ค่ะ
นะครับไปถึงอายุสิบสี่ปีจะไป ลูกจะยอมมันปกติมันผู้หญิงถ้าไม่รักไม่ให้หรอก นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่มันมันเศร้าใจตรงที่ว่าเอ๊ะเด็กขนาดนี้
อืม
ทำไมถึงกลายเป็นนี่ ไม่ใช่ศีลธรรมเสื่อมนะคนมันหนีคนมันเสื่อมคนมันหนีศีลธรรม โดยอ้างเรื่องเศรษฐกิจมาแล้วก็ไป กินเหล้าเมายาก็ไปแล้วทีนี้ นะครับผมเองเรียนตรงๆว่าตอนแรกผมลูกสาวจะมาเรียนกรุงเทพผมไม่ให้มาเรียนอย่างอาจารย์ขวัญเนี่ย ลูกขวัญเรียนเก่ง ผมไปเจอไปเข้าไปที่ร้านแห่งหนึ่งโอ้โหท่านผู้ชม เจอเด็กนักเรียนวัยรุ่นกินเหล้าสูบบุหรี่กันผมว่าตายแล้ว อย่างนี้เราไปเอาลูกมาดีกว่าจนกระทั่งว่าเรียนจบที่นู่นแล้วก็สอบ เอ็นทานได้ ความจริงเขาได้โควต้าเรียนเภสัชที่ ขอนแก่นด้วยซ้ำไปแล้วก็วิศวะที่ลาดกระบังแต่เราให้เลือกเรียนทางเศรษฐศาสตร์การเงินการคลัง นะครับน้องเล็กก็ให้เรียนกฎหมายสองคนพี่น้องเขาเพราะผมทำไมถึงไม่เอามากรุงเทพเนี่ยผมกลัว ต้องระวังนะฮะไปเจอเพื่อนฝูงนี่เราต้องดูแลลูกต้องขอร้องต้องบอกลูกต้องแนะนำลูก ส่วนลูกบ้านนอกดีๆก็มีนะครับบางคนนี่ท่านเชื่อไหมอยู่ต่างจังหวัดนี่เรียนเก่ง สอบไปสอบมาเนี่ยสอบเป็นผู้ปรึกษาได้ อย่างทนายณัฐพงศ์นี่กำลังสอบเนอยู่นี่
ค่ะ
สอบไปได้บ้างตกบ้างเก็บวิชาเดี๋ยวก็ได้ นะครับขอให้สู้ นะครับ
คือพูดถึงต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะมีเวลาพ่อแม่อยู่ใกล้ชิดลูกได้ดีกว่าคนในกรุงเทพหรือเปล่าคะอาจารย์
มันมันอย่างนี้น้องพิมพ์นะผมว่าหนึ่ง มันสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ผมขอประทานโทษนะฮะ ยกไม่ใช่ว่ายกย่องตัวเอง เตี่ยผมมาจากไหหลำแม่คนไทยโคราชเนี่ย เราก็ยากจน เตี่ยตาย ผมอายุสิบสอง สิบสามปีน้องอีกห้าคน ผมก็สู้ชีวิตต่อยมวยเรียนหนังสือถีบสามล้อเป็นบอยโรงแรมเป็นกองเชียร์รำวง ให้ได้เงินเอาหมด ผมไม่เสียคน แล้วก็ส่งน้องเรียนน้องผมก็ดีทุกคน เป็นรองอัยการสูงสุดนี่ก็เป็นประวัติแล้ว น้องสาวก็เป็น สรรพากรเขตพื้นที่นี่พระนครนี่ก่อนจะเกษียณอีกคนหนึ่งก็เป็นอาจารย์อยู่ มันอยู่ที่หนึ่งสิ่งแวดล้อมและสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเข้าวัด กระทรวงศึกษาบังคับเลยว่าอาทิตย์หนึ่งวันพระต้องพาเด็กเข้าวัด ไปเสร็จก็ไปกราบพระไป พระท่านก็จะเทศแนะนำเออมันก็ทำให้จิตใจเรานึกถึงธรรมะ
ฟังธรรม ค่ะ
และผมเองในชีวิตผมเรียนอยู่โรงเรียนจีนหัวเคี้ยวนี่ แต่ก่อนเตีย ยังมีชีวิตอยู่ขายของ โอ้ในเก๊ะแต่ก่อนเขาไม่มีในเก็บนะเก๊ะดึงออกมาก็มีแบงค์ห้าบาทแต่มีแบงค์ห้าแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบผมนี่ขโมย ขโมยเสร็จแล้วก็หนีโรงเรียน แม่จับได้แม่เลี้ยงแม่ใหญ่จับได้คนชัยภูมินี่ท่านดีกับผมมาก ตบผมเลือดกำเดาออก แล้วครูเรียกมาสอนบังเอิญสมัยนั้นเขามีสังฆธิการเนี่ยออกไป ให้ความรู้ พระมาสอน ศีลห้าเองน้องพิมพ์
ค่ะ
ปานาติปาตาเวรมณีห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์นี่พอถึงอทินนาทานาเวรมณีห้ามไม่ลักทรัพย์
ห้ามลักทรัพย์
แล้วท่านบอกนี่นะถ้าเราเป็นลูกเนี่ยไปลักทรัพย์พ่อแม่จะตกนรกอย่างนั้นอย่างนั้นจะเป็นงี้พ่อแม่รักเราเลี้ยงดูเราให้เจตนาดีจะไปขโมยเงินพ่อแม่ในบาป
ค่ะ
มันได้แก่ตัวผม แล้วผมโชคดีผมเลยนึกได้เอ๊ะ เลยเลิกเลิกขโมยแล้วก็ไม่หนีโรงเรียนอ่านหนังสือสอบได้ที่หนึ่งที่สองตลอด
ค่ะอาจารย์
นี่เพราะเพราะพระ
พระธรรมะกล่อมเกลา
แล้วเราเราเข้าวัด
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ เรียนว่าถ้ามีโอกาส <coughs> เห็นไหมครับ ศาสนาคริสต์ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะพาครอบครัวไปโบสถ์
ไปโบสถ์ เข้าโบสถ์เหมือนกันค่ะ
และโดยเฉพาะของอิสลามเห็นไหมฮะเขาจะต้อง วันหนึ่งนี่กราบถึงพระเจ้าของเขาพระอัลเลาะห์นี่ห้าครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ยังนี่ถือศีลอดนี่เป็นการอดทนจิตใจที่จะยึดมั่นตัวเองในการที่ตอนถ้าพระอาทิตย์ยังไม่
ค่ะ ปฏิบัติ
ไม่ตก
ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกก็ยังทานอะไรไม่ได้
ไม่ตกดินกินข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งน้ำก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะงั้นมันอยู่ที่ตัวเรา เราเดี๋ยวนี้พ่อแม่ทำงานลำบากผมว่าโรงเรียนต้องมีสักวันหนึ่งเข้าวัด นะครับ ไอ้พระไม่ดีอย่าไปมองมัน มีบางคนที่ไม่ดีนะก็นั่นมาอาศัยหากิน
แล้วก็เลือกได้นะคะอาจารย์
แต่พระส่วนใหญ่ทั้งทั่วประเทศนี่โอ้หลายแสนรูปที่ดีนะครับเราก็เลือกได้
ค่ะ
ครับผม
ก็นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนละกันนะคะช่วงหน้าจะมาคุยกันต่อในประเด็นต่างๆนะคะแล้วก็เปิดสายต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาพูดคุยกับเราค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ